โอเคครับอยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับวันนี้มารีวิวเจ้าตัวกล่องมันไม่ใช่นะกล่องเป็น golden นะครับแต่ในกล่องก็คือ Tokyo Marui Bodyguard 380 นะครับตัวนี้เปิดราคาก่อน ที่ 3,500 บาท พร้อมเล่น 3,800 บาทฟรีค่าส่งนะครับ เอ๊ะสงสัย ราคามันเท่ามือหนึ่งเลยนี่หว่านะครับมือหนึ่งมันอยู่ 3,500 แต่ทำไมตัวนี้ถึง 3,500 หลายๆคนสงสัยอยู่แล้วแหละแม่งราคาแม่งเวอร์วังมากทำไมนะดูต้นคลิปแล้วถ้าก็เห็นแล้วแหละ ว่ามันคืออะไรก็คือ2แม็ก3แม็กรวมแม็กติดปืน นะครับอ่ะ มาเปิดกล่องกัน นะครับ เปิดกล่องก็มีแค่ตัวปืนแล้วก็แมกกาซีนเดิม นะครับมีแค่นี้เลย นะครับแล้วก็แม็ก พร้อมซอง นี่ แม็กอันละนะครับมือหนึ่งผมดูจากร้านลูกี้นะอันละ950 บาท950เพราะว่าถ้าท่านซื้อมือหนึ่งรวมแม็กอีก2อัน ตัวปืน 3,500 ถูกแล้วนะครับ แม็กอีก900 950 9 2 18 18 1,800รวมเป็น 1,900นะครับ 1,500 ก็นั่นแหละ นะครับประหยัดตังค์ไม่เยอะนะ อันนี้ผมขออนุญาตปล่อยยกชุดนี้เลยนะครับไม่แยกเพราะว่ามันเป็นแม็กตรงรุ่นของเขานะครับผมจะไม่แยกนะเพราะว่าถ้าผมแยกผมไม่รู้ว่าจะไปขายใครนะครับ <laughs> เพราะแม็กตรงรุ่นแม็ก3อันนะครับผมมาดูตัวปืนนะครับตัวนี้ปุ่มปลดแม็กเล็กๆตัวนี้เป็นเลเซอร์หลอกนะครับไม่สามารถใช้งานจริงได้นะครับผมอ่ะมาดูโลโก้นะครับโลโก้เป็น M&P นะครับ Bodyguard 380 ก็คือขนาดเป้าปืนจริงเขาใช้ลูกปืนจริงจะเป็น3ลูกไป380เนาะนะครับนะ นี่เลย เป็นไซส์แบบ compact เล็กๆน่ารักนะครับด้านบนก็สกรีนลาย380 auto นะครับอ่ะฝั่งนี้นะครับ Pocket นะครับ Auto Series Tokyo Marui Made in Japan นะครับตามสไตล์เขาเลยนะครับ SGK BG 380 ฝั่งนี้จะเป็นโลโก้คล้ายๆสมิธแต่ไม่ใช่เป็นสัญลักษณ์ที่ว่า TM ก็คือ Tokyo Marui นะครับนะเขาตัวนี้ไม่น่าได้ลิขสิทธิ์แท้จาก สมิธนะครับแต่น่าจะเป็นการก๊อปสมิธมานะหรืออาจจะได้ลิขสิทธิ์มาในบางส่วนนะแต่อาจจะไม่ได้ให้โลโก้เขาเลยใช้ สัญลักษณ์ของเขาเองคือ TM ก็คือ Tokyo Marui นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้เหมือนโลโก้สมิธนะครับและแถมดูผ่านๆตานี่คือแบบโอ้นึกว่าโลโก้สมิธนะครับตัวนี้มี safe นะครับผม safe เขาอยู่ตรงนี้นะดัน safe นะขออภัยนะครับ นี่จะเป็น safe นะครับ safe คือมันเป็นระบบ non blowback คือไม่มีระบบถอยหลังอยู่แล้ว ก็คือพวกนี้เป็นระบบหลอกทั้งหมดนะครับ จะไม่สามารถใช้งานจริง มีแค่ safe ตัวนี้ตัวเดียวที่ใช้งานได้นะครับนี่อย่างนี้เลยแล้วเปิด safe ก็ยิง นะครับ แต่ถ้าเราลั่นไกไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ไกเขาจะวืดนะครับ ผมก็คือเป็นการให้นกมันตี แล้วก็ไม่มีระบบ reset ใดๆเลยนะครับ ถ้าจะยิงก็คือต่อเมื่อเราใส่แม็กนะครับ มันถึงจะลั่นไกได้ปกตินี่แบบนี้นะครับ ถ้าเราแม็กออกปุ๊บก็จะลั่นไกที่ได้ทีเดียว แล้วเพื่อเป็นการเคลียร์นะครับ ให้นกมันไม่ค้างนะครับ เป็นการ reset นก นะโอเคมานะครับ จริงๆตัวเนี้ยเอาพูดตามตรงมันไม่ต้อง service เยอะนะครับ มัน service หลักๆก็คือฉีดซิลิโคนครับ มันไม่ได้ service เยอะระบบไม่ได้ขับเคลื่อนเยอะ แต่ถ้า service จริง ๆ นะครับ อันนี้ มันไม่มีใครแนะนำแต่ในความรู้สึกผมว่ามันก็ควรนิดนึงนะครับ ยกเลื่อนสไลด์ไปข้างหน้าขันน็อตออกแล้วนะครับ เลื่อนชุดบนไปข้างหน้านิดนึงนะครับ พอเลื่อนเสร็จแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะตอนแรกจะอยู่อย่างนี้ เราเลื่อนไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ยกขึ้น แบบนี้นะครับ ตัวด้านในเป็นท่อ fix นะครับ คือไม่สามารถที่จะขยับใด ๆ ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเยอะนะครับ หลักๆ แล้วให้ฉีดซิลิโคนเพราะว่าระบบขับเคลื่อนเขานิดเดียวนะครับ ไม่ต้องมาใช้จระบีขาวขนาดนั้น นะครับ เนี่ยเราก็ฉีดซิลิโคนไปแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มอัตราการหล่อลื่นแค่นั้นเองเท่านั้นพอนะครับ ไม่ต้องมาฉีดถึงท่อในเขานะเนี่ยเท่านี้ฉีดซิลิโคนเท่านี้พอ นะครับผม ฉีดซิลิโคนเท่านี้พอนะครับ แล้วเราก็ใส่สไลด์กลับเข้าไปนะครับ ครอบกลับไปตรงๆแบบนี้ แล้วก็ดันกลับไปแบบนี้นะครับ นะดันให้ท้ายมันชิดกันเหมือนเดิมนะฮะ ดันให้ท้ายมันชิดกันเหมือนเดิมแบบนี้แล้วท่านก็เอาน็อตใส่กลับเข้าไปแล้วก็ขันกลับเข้าไปนะครับ หลักๆแล้วก็เรื่อง สารหล่อลื่นนิดนึงนะครับ เพราะว่า กันพวก O-ring ด้านในมันเสื่อมสภาพนะครับเราก็ฉีดไปแค่รอบๆนอกพอ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนจะได้ลื่นๆนะครับ จะได้ใช้กับเราได้นานๆนะครับ เราก็เช็ดนิดนึงครับ สิ่งสกปรกออกไปเช็ดคราบน้ำมันขอไปไม่สิ่งสกปรกนะครับ ต่อไปก็ดูแลเรื่อง magazine นะครับ magazine เราก็ฉีดเข้าไปตรงๆด้านในด้านนี้ได้เลยนะฉีด ปึ๊ดหนึ่ง ปึ๊ดหนึ่งแล้วก็ ปึ๊ดหนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะ นะครับ แล้วเราก็ใส่แม็กกลับเข้าไป เรียบร้อย ถ้าใส่แม็กเข้าไปเนี่ยมันจะยิงได้เลยนะครับ มันคือการ reset โดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าท่านใดกลัวสปริงไอตัว hammer ล้าเนี่ยให้แนะนำให้วิธีการถอดแม็กออก แล้วเก็บแม็กแยกออกจากปืนนะครับ เพราะว่าเนี่ยไม่งั้นมันจะ reset ตลอดเวลานะเนี่ยใส่แม็กปุ๊บ มันแล้วเราเอาแม็กออกมันแล้วก็ reset แล้ว ท้ายดีคือ เอาแม็กออกจากตัวปืนนะครับ แล้วเก็บใส่กล่องไว้ เพื่อเป็นการ save เจ้าตัวสปริง hammer ไม่ให้มันล้านะครับนะ นะครับอ่ะดู magazine ที่อยู่มาด้วยกันนะครับ ที่มาด้วยกันก็คือนี่ มารุยเท่นะครับมารุยเท่นะนี่เลยนะครับมารุยเท่ จากบริการ380 ตรงรุ่น SGK นะครับนะ มาฉีดซิลิโคนเหมือนกันเลยมานะครับไหนๆก็ไหนๆ นะครับ นิดนึงนะครับ แล้วตรงแม็กเนี่ยผมลืมให้ดูนี่ดูท่านเห็นไหมนะ สัญลักษณ์ TM มองผ่านๆนึกว่าสมิธนะแต่ไม่ใช่สมิธนะครับเป็นโลโก้ TM ของมารุอิเลย นะครับผมโคตรเท่เลย ฉีดนิดนึงพอแล้วไม่ต้องเยอะ ตอนนี้พอนะครับโอ้ยใครได้ไปนี่คุ้มค่ามากนะครับ3 magazine จุกๆนะครับจุกๆนะฮะ ก็แค่แม็กก็คุ้มแล้วนะครับแม็กแพงมากนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่มันกลับเข้ากล่องเหมือนเดิมนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว นะฮะ มาพร้อมแพ็คกล่องเลยก็คือคุ้มโคตรๆนะครับ ไม่ต้องไปซื้อแม็กเองด้วยถ้าซื้อแม็กเพิ่มเองก็จุกๆนะฮะ เป็นตัวหนึ่งที่คุ้มค่าคุ้มราคามากครับท่านใดที่ได้ไป นะครับ นะเรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะฮะก็เรื่องดูแลก็แค่ฉีดซิลิโคนแค่นั้นเองนะครับผมโอเคต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับโอเคครับมา test เจ้าตัว Tokyo Marui Bodyguard นะครับ380 ตัวเล็กนะครับตอนแรกนะครับผมกะว่าจะ test ด้วยแก๊ส ET 1000นะครับแล้วไปลองดูคลิป ต่างประเทศนะครับแล้วก็หลายๆคนที่เขาเล่นกันนะ หลักก็เป็นต่างประเทศเป็นหลักนะครับเพราะว่าข้อมูลเขาจะค่อนข้างแน่นนะครับก็คือแก๊สที่ใช้เนี่ยไม่ควรใช้แก๊ส ET 1000นะครับควรใช้ไปแค่ R134 หรือเป็นเจ้าตัวนี้จริงๆมันก็ผสมพวกโพเพนเนาะแก๊สเพิ่มความแรงนะครับมันก็ใช้กับโตเกียวโมริได้แต่ไม่แนะนำให้ใช้แก๊ส ET 1000เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า1อากาศบ้านเราเนี่ยค่อนข้างร้อนและบวกกับแรงดันแก๊สที่ค่อนข้างสูงถ้าเป็น ET 1000นะครับมันก็จะทำให้ดัน O-ring ปลิ้นได้นะครับต่อให้เหลือน้อยก็ตามเพราะว่าแม็กเขาเล็ก นะครับแนะนำให้ใช้แค่นี้พอนะครับไม่งั้น O-ring ปลิ้นนะครับนะปลิ้นปุ๊บรั่วเลย <laughs> ใช้คำนี้นะปลิ้นปุ๊บรั่วเลยนะครับนะผมจะ test ทั้งหมด3แม็กนะครับ นะครับอย่าลืมนะครับว่าโตเกียวโมริระบบเป็นแบบนี้นะครับ ไอเสียงที่รั่วเนี่ยคือไอคอกระป๋องของผมนะครับ ไม่ใช่เสียงแม็กรั่วนะเดี๋ยวให้ฟังใกล้ๆไม่รั่วนะครับแต่เป็น ปะก๋องนะครับไอตัวฝาล็อกมันไม่ค่อยแน่นนะครับผม ต้องหงายไว้แบบนี้พักหนึ่งแล้วเขย่าเขย่า จะเงียบเองนะครับอ่ะแม็กที่2นะครับ เรียบร้อยนะครับ แม็กที่3นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าวาล์วมารุอินะครับเป็นวาล์วรุ่นใหม่นะครับที่มันจะไม่นี่ เรียกว่าไม่ ขออภัยไม่ใช่ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลามันเต็มแล้วเนี่ยมันจะดันแก๊สออกนะครับถ้ามันไม่มีแก๊สอยู่มันจะเป็นลมออกมาแต่ด้วยความที่แม็กเขาเล็กนะครับ มันก็เลยใส่ได้ไม่เยอะแป๊บเดียวเต็มนะครับผมไม่ต้องกดค้างนานเนาะอันนี้ก็จะมีช่องใส่ลูกให้เลยนะครับแต่นี้ใช้ตัว speed load ไม่คือใช้หัวเกี่ยวไม่ได้นะครับต้องใช้เล็บดึงเท่านั้นแล้วก็จะมีรูหยอดให้แล้วก็หยอดลงไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9แม็กหนึ่งใส่ได้ประมาณ9นัดนะครับจริงใส่ได้10แหละมันจะพอดีรูพอดีนะครับก็ใส่ไป10เลย เต็มแม็กนะครับ แม็กที่2นะครับผม จะ test ทั้งหมด3แม็กนะครับเพราะในเมื่อผมให้ไป3แม็กเราก็ test ทั้ง3แม็กให้ดูไปเลยนะครับจะได้จบๆกันเอาตัดปัญหาจะได้รู้เลยว่าแม็กมีปัญหาไหมหรือไม่มีปัญหาเอาใส่เกินนะครับขออภัย เรียบร้อยนะครับ บุตรหมดนะครับเดี๋ยวจะใส่บุตรก่อนโอเคเอาบุตรมาแล้วนะครับเราก็ใส่บุตรไปอีก1แม็กแม็กสุดท้ายนะครับจำนวน10นัดนะครับเราก็ใส่ไปได้เลย นะครับนะเอาติด โอเคเรียบร้อยจำนวน3แม็กนะครับ มาดูความแรงกับเจ้าตัว R134 นะครับผม ตัวเล็กนะครับเหมาะสำหรับเด็ก หรือถ้าจะไปลงสนามก็โกงนะ ตัวเล็กกระทัดรัดความแรงดูความแรงก่อนไม่รู้เท่าไหร่ จำไม่ได้แล้ว มาดูกัน245 246 245เสถียร ความแรงเสถียรมากนะครับ โคตรเสถียรเลยนะโอเคต่อไปดูความแม่นยำกันนะครับ โอเคมาเป้า10เซนและ20เซนนะครับระยะ10เมตรนะครับผม15เมตรขออภัยกับเจ้าตัวเล็กบอดี้การ์ดนะครับ ก็โดนเป้าใหญ่ก็ถือว่าปกติครับเพราะว่ามันต้องยิงเผื่อลูกหนักนะครับตัวนี้ไม่มี hop up นะครับก็นั่นแหละก็ซัดไปได้เลยแต่ลูกมันหนักไปหน่อยนะครับ20ต้องใช้สัก 0.12 นะครับแต่ความแรงขนาดนี้ก็โอเคนะครับแต่ดูระยะ10เมตรกัน โอเคมาเป้า10เซนและ20เซนนะครับระยะ15เมตรเอ้ย10เมตรนะครับมาดูว่าจะยิงโดนไหมนะครับ แม็กที่2ผ่านไป นะครับอันนี้แม็กที่3นะครับผม มาดูว่าเป็นไงนะครับแม็กที่3นะฮะ หมดทุกแม็ก โอเคไหมนะครับสรุปแล้วยิงออกหมดทุกแม็กแต่ตัวนี้ไม่มี recoil นะครับไม่มี recoil ใดๆเลยนะเลยทำให้ปืนยิงค่อนข้างง่ายนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างแม่นยำนะฮะ ถ้าระยะใกล้นะครับถ้าระยะไกลต้องยิงเผื่อลูกตกนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้ตั้ง hop บ่ได้ นะครับ <laughs> โอเคเนาะก็นั่นแหละครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเพราะเรายิงออกไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ แก๊สในแม็กเราก็คาวได้เลยนะครับจำนวน3แม็กนะครับผม นะก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่อย่าอัดจนเต็มนะก็เหมือนเดิมครับก็ให้ระวังเรื่องแก๊สบวมนะครับเพราะแม็กแม่งแพงมากอันนึง ก็900กว่าบาท แพง นะครับเราก็ save save ไว้เนาะ save save ไว้นะครับดูแลเขานิดนึงครับดูแลนิดนึงแม็กเขาแพงนะครับเราก็อันนี้ยิงหมดแล้วนะครับจนไม่มีลูกแล้วเราก็ต้องลั่นไกทิ้งนะครับเพราะว่าตัว hammer reset เขาก็ยัง reset อยู่นะครับฟังเสียง เห็นไหมมันยังลั่นแปะอยู่แล้วพอเรากดไกปุ๊บ จะวืดทันทีเขาจะทำงานก็ต่อเมื่อเราใส่แม็ก เขาจะ reset โดยอัตโนมัติแล้วถึงจะยิงเห็นไหม แต่ถ้าเราแม็กออกปุ๊บไกเขายัง reset อยู่นะครับเราก็ต้องลั่นไกทิ้ง เพื่อให้ว่าวแบบนี้กดมันจะไม่ลั่นนะครับเป็นระบบของปืนนะครับมันไม่ได้มีปัญหานะเป็นระบบของปืน นะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา line @bkairsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับก็จะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจ นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับหรอขอรับ